สวัสดีสองทับหนึ่งสวัสดีสองทับสองและสวัสดีสองทับสามนะคะสำหรับวันนี้ หยุดคือหยุดมาหลายวันแล้วไง นะเด็กๆหยุดมาหลายวันแล้วหยุดเรียนสัปดาห์นี้คือตามงานกันแล้วมันเป็นวันหยุดหลายวันด้วยนะคะแล้วเราก็ตามงานกันทำข้อสอบกัน นะคะอ่ะทีนี้วันนี้ครูโบอัดคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วคือ มาตรากฎที่เตรียมจะสอนเด็กๆวันจันทร์นะคะก็บอกไปในคลิปนั้นแล้วว่าสำหรับข้อสอบอะเด็กๆไม่ต้องกังวลเลยซึ่งข้อสอบตอนที่เราสอบระหว่างโควิดเนี่ยมันไม่สามารถวัดได้เพราะหลายคนอยู่กับผู้ปกครองนะคะผู้ปกครองก็จะสอนอันเนี้ยครูทุกท่านเข้าใจนะคะที่จะวัด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะ ก็คือการส่งงานทุกครั้งที่คุณครูมอบหมายงานให้การเข้าเรียนออนไลน์นะคะครูก็ไม่สามารถทราบได้หรอกว่าใครเรียนหรือใครไม่เรียนแต่จะดูสังเกตได้จากการทำงานนะคะเพราะว่า คลิปทุกคลิปอะครูโบจะอธิบายชัดเจนในการทำแบบฝึกหัดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่สอนไปอะเพราะครูสอนเองแบบนี้เลยไม่ได้ไม่ได้ใช้สื่อจากดึงมาจากลิงก์ใน YouTube นะคะครูโบก็คือสอนเองแบบนี้แล้วก็จะทราบว่าถ้าเด็กๆทำ แบบฝึกหัด หรือทำ แบบทดสอบส่งมาเนี่ยครูก็จะอธิบายทีละข้อถ้าใครดูคลิป ทีละข้ออย่างที่ครูอธิบายเหมือนที่สอนที่โรงเรียน เด็กๆก็จะเขียนรายละเอียดอะไรมาฟังครูอธิบายทุกข้อครูก็จะทราบนะคะแต่อันนั้นก็ไม่เป็นไรทำงานส่งมาตรงเวลาแต่จริงๆแล้วคืออยากให้ดูคลิป มากกว่าอย่างน้อยคือผ่านตา นะคะรู้ว่าอันนี้มายังไงอันนั้นมายังไงผ่านตาผ่านหูผ่านมือ นะคะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราว่ากันนะคะสำหรับวันนี้นะคะวันศุกร์ที่สามสิบกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะเด็กๆยังคงเรียนอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมเนาะเชื้อ ก็ยังไม่ได้ลดลง เชื้อผู้ติดเชื้อก็ยังไม่ได้ลดลงนะคะเที่ยงคืนแล้วตอนนี้ครูโบ คือง่วงแล้ว ทำงานเที่ยงคืนทุกวันตั้งแต่ work from home ตั้งแต่ทำงานที่บ้านนะคะอ่ะเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ ขอเด็กๆจดคำศัพท์ประจำเดือนหน่อยนะคะ เราจดคำศัพท์ประจำเดือนเดือนละยี่สิบคำครั้งละสิบคำนะคะเราจดไปแล้วของเดือนกรกฎาคมหนึ่งครั้ง นี่อีกหนึ่งครั้งรวมกันแล้วสองครั้งก็ยี่สิบคำนะคะ คำศัพท์ประจำเดือน วันนี้ครูโบจะพาอ่านสะกดคำไปด้วยเลยเพราะว่าครั้งที่แล้วมีเด็กประท้วง อ่าเด็กสองทับสองประท้วงครูโบตอนที่ไปรับ ไปรับนมรับเงินอุดหนุนนะคะ ครูสะกดยังไงอ่ะคำนี้สะกดยังไงอ่ะครูก็สัญญากับเขาไว้แล้วว่าเดี๋ยวครูอ่ะจะสะกดคำ แล้วส่งไปให้ของครั้งที่แล้วแต่ว่า แต่ว่าพอกลับมาแล้วมัน นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นก็ ลืมจริงๆแหละน้องก้าวครูโบลืมครูโบขอโทษด้วยแต่เดี๋ยววันนี้ครูโบจะจะสะกดให้นะคะแล้วก็ต้องตั้งใจด้วยนะคะพร้อมนะคะ ตออตอ ตอแอะแตะ ตอแตะ ลอเอาเลาไม้โทเล้า กอไอไกไม้เอกไก่ เล้าไก่ ปออินอปินไม้เอกปิ่น ตอโอโต ปิ่นโต อไอไอ อโอโอดออีนอดีน ไอโอดีน ซออุมอซุมไม้เอกซุ่ม ซออามอซามไม้เอกซ้าม ซุ่มซ่าม มออะมะ ลออิลิ ลออาลา มะลิลา ทออทอ ผออาผาไม้โทผ้า ทอผ้า หอโอดอโหด รออายอราย ไม้โทร้าย โหดร้าย ออึงออึงไม้เอกอึ่ง ออางออางไม้เอกอ่าง อึ่งอ่าง รออือนอรืนไม้เอกรื่น รอเอองอเริง รื่นเริง อ่าเมื่อเราอ่านสะกดคำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะต้อง อ่านเป็นคำอีกหนึ่งรอบนะคะขอแก้สระอิไม่งาม เฮ้ยไม่ใช่แก้สระอิแก้ไม้เอก อ่าเขียนไม่สวยเลยไม้เอกนะลูกนะไม่ใช่สระอีนะบออีนอปินไม้เอกปินนะโอเคเราไปอ่านเป็นคำกันเลยนะคะ ต่อแตะ เล้าไก่ ปิ่นโต ไอโอดีน ซุ่มซ่าม มะลิลา ทอผ้า โหดร้าย อึ่งอ่าง รื่นเริง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆฝึกอ่านบ่อยๆโดยอาศัยดูจากคลิปที่คุณครูส่งไปก็ได้ถ้าหากพ่อแม่ไม่มีเวลานะคะกดเข้าไปปึ้งดูคลิปปุ๊บครูโบสอนอ่านเลยดูได้บ่อยเท่าที่ต้องการนะคะฝึกอ่านฝึกเขียนบ่อยๆครูโบฝาก เวลานักเรียนจดศัพท์งานส่งครู บอกแล้วว่างานส่งครูขอเรียบร้อยอ่านออกนะคะ หัวเข้าหรือหัวออกนักเรียนดูด้วย ปสองแล้วนะลูกบังคับมือนิดนึงนะคะ ให้มันอยู่ในบรรทัดให้เรียบร้อย อย่าให้มันเลยบรรทัด หัวกลมก็คือหัวกลมนะคะ ไอหัวแตกหัวหักอะไม่เอา นะ ไอหัวแตกก็จะมีแบบนี้ ใช่ แต่ไอตัวอื่นเมื่อหัวมันไม่แตกหัวมันไม่หัก ก็อย่าไปหักหัวมันนะ นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้ฝากเด็กๆจดคำศัพท์ประจำเดือน พร้อมกับอ่าน แล้วส่งคลิปให้ครูโบด้วย อยากฟังเด็กๆอ่านหนังสือจังเลย โอเคนะ ส่งคลิปบันทึกไว้ในโน้ตเลยนะคะ ครูโบรอฟังเด็กๆอ่านหนังสืออยู่นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ